รีวิวซีรีส์จีนเรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามค่ะ คุณคะ มันเป็นซีรีส์ที่ไม่มีฉากเลิฟซีนหวือหวาเหมือนเรื่องอื่นๆ แต่ รู้สึกได้ว่าพระเอกกับนางเอกเขารักกันมาก มันเป็นซีรีส์ที่ส่งสายตากัน แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขารักกันมาก มันเป็นซีรีส์ที่ตั้งแต่ อี พี แรกรู้นะว่านางเอกชอบพระเอก โดยที่นางเอกไม่ต้องพูดคำว่ารักเลย และแถมที่สำคัญ อี พี แรกๆคือนางเอกเป็นใบ้ ส่วนพระเอกก็คือเคยสาบานไว้ว่า จะไม่มีภรรยาจะไม่มีทายาท เป็นบุรุษที่ออกรบเท่านั้น แต่เราก็สัมผัสได้ว่าพระเอกรักนางเอกมาก โดยที่ไม่มีคำว่ารักออกมาเลย คือดีอ่ะ มันแบบ อยากจะอวยยศให้นะ กับจีนเนี่ย ฉันไปอยู่ไหนมาก่อน คือซีรีส์เรื่องนี้เข้าใจแล้วเลยอะค่ะว่าทำไมคนถึงได้แบบปีนกำแพงเมืองจีนได้แบบ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องเนี้ยต้องยอมรับนะว่าเหรินเจียหลุนก็คือเป็นนักรบที่เท่มากๆ แล้วก็เวลาที่เขาเล่นออกมา เราสัมผัสได้เลยว่าเขาเป็นห่วงนางเอกตลอดเวลา แล้วยิ่ง อี พี หลังๆ เธอเอ้ย ฉันเจอแล้วจ้า ฉันเจอภาวะตับพังแล้ว แต่มันไม่พังเท่ากับจันทราอัสดงเท่านั้นเอง แต่ในความพังนั้นเนี่ย มันเป็นโมเมนต์ที่อย่างนี้ทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ มันเป็นโมเมนต์ที่ เขาต้องจากกัน
余生许下
แบบที่เขายังรักกันอยู่ ซึ่งการที่เขายังรักกันอยู่ เขาไม่ได้บอกว่าเขารักกัน และเขาก็ไม่เคยยอมรับสถานะว่าเราคบกัน
重来一次，也会记得
นึกออกปะ แต่ข้างในมันชัดมากอะ ข้างในมันรู้เลยว่าเรารักกันอะ เราตายแทนกันได้เลยอะ
几百个世纪出现
เขาสามารถทำให้เรา อยู่กับตัวละครได้แบบนั้นตั้งแต่ต้นจนเนี่ยยังไม่จบนะ อยู่จนถึงกลางเรื่องอะ
怎会
คือดีมากอะ แล้วที่สำคัญคือตัวรายรอบรายล้อมต่างๆอะ ก็ดี มันเป็น มันเป็นจุดที่แบบไม่มีท้องช้าง เออ มันเป็นแบบว่าเมื่อไหร่ที่เปิดไปเล่าเรื่องของคนอื่นก็ไม่ได้น่าเบื่อ ต้องยอมรับนะว่าซีรีส์จีนบางเรื่องที่อุ้มดูอะมันมีบ้างบางจุดนะที่แบบพอเป็นตัวละครอื่นที่ไม่ใช่พระนางอุ้มเบื่ออุ้มแบบ forward ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบ เรื่องทุกชาติภพกระดูกงดงามอะ เฮ้ย ทุกตัวละครที่เขาเล่าอ่ะมันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหมด แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอยากรู้เรื่องราวของเขา แล้วเขาก็เล่นออกมาดีเหลือเกิน ก็ตัวที่เราไม่เชียร์ คนที่ต้องแต่งงานกับนางเอกอ่ะ เรารู้สึกแบบ ทำไมหล่อจังวะ <laughs> เชียร์ไปหมดเลยนึกออกปะ โอ้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะปีนกำแพงเมืองจีน เป็นมือใหม่หัดปีนเหมือนอุ้มนะ ทุกชาติภพกระดูกงดงามก็ดีงามเหลือเกิน ไปไหนไม่ได้แล้วทำไงดีอ่ะ โดนไปลู่ตกแล้วอะ <sighs> น่ารักชิบเป่งเลยอะ ไปซับน้ำตาต่อก่อนนะนะ อันนี้คือดูแบบว่ามารีวิวแบบยังดูไม่จบนะ เดี๋ยวตับพังแล้วจะมาบอก